ได้เลยค่ะ เนาะ ในฐานนี้แม่แม่สิได้เฮ็ดโดนัทจิ๋วซึ่งขอตัวแทนคนหนึ่ง ขอตัวแทนหนึ่งคนที่จะมาผสมแป้งเนาะค่ะ สูตรของเราจะมีให้ตามนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งส่วน สูตรตัวนี้ก็คือหนึ่งส่วนตัวนี้นะคะ
มาแมวมามา
เนาะ
หน่วยการดี
ค่ะส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบของการทำโดนัทจิ๋วหนึ่งตัวสำคัญนี่ก็คือแป้งนะคะ แป้งเค้กเนี่ยค่ะ แป้ง butter cake นะคะ500 กรัม ก็คือ1ถุง1ถุงนี้จะเป็น1กิโลกรัม เราจะแบ่งออกเป็น1ถุงเราจะทำได้2ส่วนนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่านะคะเนี่ย
มีสูตร
จะมี มีไข่ไก่3ฟองนะคะ มีเนยละลายนะคะ100 กรัมนะคะ นมสด 125 กรัม น้ำเปล่านะคะ 125 กรัม แล้วก็น้ำตาล ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า แป้งมันเป็นแป้งสำเร็จรูปอยู่แล้ว มันก็จะหวานมีความหวานอยู่แล้ว แล้วผสมกับหน้า fruit salad ของเราที่เราจะใส่ไปมันก็จะเพิ่มความหวานให้ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีผงฟูนะคะ มีผงฟูแล้วก็กลิ่นวานิลาเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าของ โดนัทจิ๋วเราจะได้เป็น fruit salad นะคะ ทุกอย่างก็คือเราสามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ ต้นทุนไม่เยอะ แล้วก็เครื่องทำเนี่ยเราสามารถสั่งได้ใน Shopee นะคะ เราสามารถเอาไปทำโรงทานหรือเอาไปทำ ขายหน้าโรงเรียนได้นะคะอ่ะผู้ใดที่มีแบบนี้
สามารถวางของบนโต๊ะตรงนี้ได้นะคะเผื่อ
เนี่ยตรงนี้3 ถึง 5เครื่อง
ถ้าอยากจะให้กินอร่อยก็ต้องมีหลายเครื่องอันนี้เราสามารถทำ ใส่กล่องไว้ได้
สีมันห่อนขนาดน้อย กูสิ